สงสัยต้อง สงสัยต้องได้ลง ไม่จบ สงสัยต้องได้ลงนา ต้องได้ลงนาแหละ มันเหมือนจะขึ้นแล้วนะ ถ้าถ้าเอาดินออกจังไรเราก็ดึงไปเลยไปไหน เดี๋ยวขุดดินออกสักสักหน่อยนึงก็ไปเลย น่าจะไปครับ ฮะ เออ เดี๋ยวขุดดินคางออก จะพ้นแล้ว อันนี้เป็นสระครับ โอ้ สะสม <laughs> เดี๋ยวโซ่ออกก่อนเดี๋ยวขุดดินออก ไม้ไม่ได้ลองครับ ถ้าลองไม้สักหน่อยก็จะน่าจะดีว่ะ ไม่ต้องลองหรอก เอาเลย <laughs> เอา ปลดปลดโซ่ออกกัน มันต้องเอาไปไกลปะนั่นเลี้ยวมันต้องเอาไปไปไกลปะนั่น เออ เดี๋ยวเซียนก็ ว่าผมอีกนะ <laughs> ทำไมสั่งยังเลย เออ ก็ถ้าไม่สั่งมันก็ ทำทำไม่ถูกครับ ไอ้เรื่องติดลมเนี่ยผมก็ติดติดบ่อยว่าจะเป็นรถแบคโฮรถรถ ทุกทุกรถอะ ที่ผมมีตอนนี้ผม ก็ติดลมมาทั้งนั้นแหละ แบคโฮ ปีหนึ่งก็หลายหลายรอบอะเป็นสิบอะที่ผมติดลม ปีที่ไปขุดห้วยก็ตกวันละสี่ครั้งอะตกลมอะ วันวันไม่ได้งานได้การอะวันนี้ก็ รถเกี่ยวก็เป็นเรื่องธรรมดาครับไม่ได้ว่ากันแต่ว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สระเก่าเขาถมนะครับ ทำไมถามว่ารู้ไหมรู้แต่ว่าปีที่แล้วอ่ะ ปีที่แล้วเกี่ยวไปแล้วครั้งหนึ่งมันไม่หล่มครับมันไม่ติด ปีนี้ก็เลยชะล่าใจก็เลยเกี่ยวไปเลย ว่าปีที่แล้วเคยเคยเกี่ยวอยู่ เดี๋ยวผมเอาเลยครับ ก็มันลงมายืนข้างล่างไม่ได้เดี๋ยวก็ ถ้ามันขึ้นมาแล้วนะตรงนี้มันน่าจะเลี้ยวได้ คิดว่านะ ไม่มั่นใจครับ อันนี้ก็ต้อง ต้องลองครับลองทุกอย่าง มันไม่สามารถจะบอกได้นะ บางคนอาจจะมีความคิดเห็นไม่ไม่เหมือนกัน ถอยไปอีกเลี้ยว ก็เป็นมือรถดำครับ <laughs> ไม่ใช่มือแมคโครนะ มือรถดำ คนขับรถดำครับ แล้วขับรถแมคโครก็พอได้นิดหน่อยก็ พอดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา ตั้งหลังมาเนี่ยดึงอยู่ เอา รถก็เดินดึงเลย ลูกน้องก็ไม่เข้าใจครับไปใช้บุ้งกีดึงไม่ได้มันต้องใช้ตัวเดินดึงด้วย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวไว้ดึงอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวไว้ดึง บักเลี้ยวไว้ดึง อย่าเพิ่งดิ้น ไปตั้งท่าดีๆกันไปตั้งท่าดีๆกัน เดี๋ยวรถตัวเดินซอย แล้วดึงต่ำๆ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวดินออกอีก เอาดิน หาเครื่องก่อน เดี๋ยวดินออกอีกมันใกล้จะขึ้นละ ฮะ บดโซ่บดโซ่เดี๋ยวเอาดินออกอีก ไม่เป็นไรจะขึ้นแล้วนิดเดียว ขุดดินออกอีกนิดหน่อยก็ขึ้นมายืนเลยครับน่าจะขึ้นยืนเลยแหละ แค่นี้จิ๊บจิ๊บลากขึ้นลากขึ้นเลยแบบนี้ เอ๊ะ ไอ้ ดึงข้านเลยวะ มันดึงข้านไหนเลยเนี่ย เดี๋ยวจะเปื่อนเนี่ยหรือจะลองดึงเครื่องก่อนเหลือแต่ แต่ว่าตอนนี้มันโผล่เลยนะ เกาะข้านล่างเนี่ยนะ มันเกาะข้างล่างได้นี่เจ้าเลย แต่ว่าจะเปื้อน ซองมือมึงไม่มีหมองได้เกาะข้างล่าง
ก็ดีกันนะ
ฮะ
คือปรับ
เดี๋ยว ลงกดลง หักไว้แล้วหักไว้แล้วไว้แล้วไว้แล้ว ไอ้ดอกเอาดึงเลยดึงรถขึ้นก็ขึ้นไม่ขึ้นก็ หาวิธีไหม เดี๋ยวลองดึงดูครับ ใส่หลายต้นก็ เสียเวลาไปหาอีก ถ้าใส่ต้นเดียวถ้ามันขึ้นก็ เวลาระยะเวลาสั้นลง แต่ถ้าไม่ได้ก็ค่อยหาวิธี <laughs> เสียเวลาไปแล้วหลายชั่วโมงครับ ใจเย็นใจเย็น รอฟังก่อนรถยังไม่ได้สตาร์ทเลย ดึงไปดึงไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออไปแล้ว ว่าว่าว่าเอาละ เดี๋ยวไป ตำมือแมคโครอีก ฮะ โอ้ไม่น่าจะมีอะไรเสียหายครับแต่เสียเวลาไปสามสี่ชั่วโมง ตัวนี้เป็นรอย รอยนิดหน่อยถลอกนิดหน่อยครับ ตอนนั้นก็ ไม่เป็นไร ไปให้ไวครับ <laughs> อยากเข้ามาอีก มีได้กี่เหอะ เดี๋ยวมาเนี่ยอยู่ ยังก็ เอาไว้ข้างนอกเหมือนกัน ไปเลยรีบออกไปให้ไว เดี๋ยวไปเอาหญ้าเอาอะไรออกกัน โอ้ยพร้อมขึ้นแล้ว เอาขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับขึ้นแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวทำความสะอาดปากก่อน ฮะ
เอาตัวนี้เนาะพอเนาะ นี่แล้วตัวนี้ราคานี่เราเป็น
<laughs> เย้ เย้ใหญ่รถมาดูไร เอาขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับเจอกันคลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ